สวัสดีครับผม คลิปนี้ฝากถึงประธานปัญญาครับ บอกว่าคันแน่จริง ลูกพี่เปิดหน้ากล้องไว้ เปิดไว้ ไลฟ์สดเป็นชั่วโมงครับ อย่าดูถูกกันครับ รอเบิ่งผมสิได้จักนาทีครับ ตามไปเบิ่งเลยครับผม ครับ โอ้ เขาจมน้ำ ก็หอบขึ้นน้ำ ถ้าเบิ่งได้จักนาทีครับพี่น้อง ประธานปัญญาว่าให้ได้ถึงชั่วโมงว่าซั่นว่า เขาขึ้นมาเลยกล้วยขวางนี่เนาะ บัดนี้เนาะ โอ้ ป๋า โอ้ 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 จมน้ำ โอ้ ข้าวโพด ครับ ดีบ่ดีนะ ก็มาได้ดูประธานปัญญาว่า สิว่าหนีเวลา ว่าซั่นว่านะครับ โอ้ เขาจมน้ำ ข้างล่างจะได้หอบขึ้นน้ำได้ครับนี่ ตาถึงโคกเขา บ่ได้เดี๋ยวออกนอกเบิด คันอยู่บนเลิกๆ แค่แน่ปลาได้กิน นี่อยู่ตื้น ปลาลงไปข้างล่างหมดแล้ว โอ้ น้ำ เอามันนานถึงชั่วโมงแท้ล่ะ โอ้ย เมียได้นี่
หอบ หอบ หอบไปตากข้างโคก เอาของน้ำ นี่น้ำ โอ้ย เขาเน่าถึง
ฝนตกวันเสาร์นี่เอง ว่าสิเกี่ยวข้าว เนิบลงมาใส่กันไว้ ว่าสิได้ดูดเทีเดียว รถเขา รถเกี่ยวก็ติดลม โย่คือแล้วเปิดอาดลาด ลอยน้ำแห้ง โอ้ย ลอยน้ำแห้งเขากว่าเบิดแล้วครับพี่น้อง ฝนตกมื้อรถเกี่ยวข้าวติดลมพอดี โอ้ ไม่ไหวหรอกประธาน นี่แล้ว ทีนี้ก็เลย โอ้ย